เนสกาแฟศรีนครคัมแบ็กเฉลยแล้วที่หายไปกว่า 2 เดือน เพราะติดกักขังจากคดีใบ้หวย ขอโทษที่ทำผิด ขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ ลั่นจะไม่ทำอีก หลังจากที่เนสกาแฟศรีนครนักร้องลูกทุ่งอินดี้สาวชื่อดัง ได้หายหน้าหายตาไปจากโซเชียลและงานเพลงทำเอาแฟนๆหลายคนสงสัยว่าเธอหายไปไหน และต่างคาดการณ์กันไปต่างๆ นานาครับ บางคนถึงกับออกมาตามหาผ่านทางโซเชียลกันเลยทีเดียว ล่าสุดเนสกาแฟได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลของเธอแล้วครับ โดยเธอได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงสาเหตุที่หายไปว่า ที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจและสงสัยคดีปีที่แล้ว ที่ใบ้หวยตัดสินมา หนูติดกักขัง 2 เดือนจริงค่ะ หนูทำจริง หนูรับผิดค่ะ ก่อนอื่นเลย ขอโทษพ่อกับแม่ที่ลูกทำผิดพลาดไป หนูขอโทษแฟนคลับทุกๆ คน ผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ทำให้ผิดหวัง บทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตจะไม่ทำอีก ขอบคุณแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจและ support เสมอ ขอบคุณผู้ใหญ่ ผู้จัดงาน คนจ้าง คนที่ยังให้โอกาสเมตตาเหมือนเดิม ขอโอกาสให้หนูได้เริ่มต้นใหม่นะคะ กลับมาร้องเพลง สร้างความสุข สร้างผลงานใหม่ให้แฟนคลับทุกคนได้ติดตาม ไม่มีวันวานให้แก้ไข มีแต่วันใหม่ให้เริ่มต้นเนสกาแฟศรีนครคัมแบ็กนอกจากนั้นเนสกาแฟจะได้ออกมาโพสต์คลิปเล่าว่า ตอนที่อยู่ข้างในครับ เธอได้เจอคนแบบหลากหลายคดีหลากหลายรูปแบบเลย เธอเลยได้เอาความรู้สึกของทุกคนมาแต่งเพลงเนสกาแฟบอกว่าตั้งใจแต่งมากเพลงดีมาก อยากให้ทุกคนนั้นได้ลองฟัง เพื่อนๆข้างในก็อยากฟังเช่นเดียวกัน ซึ่งหลังจากที่เธอได้โพสต์ออกไป มีแฟนๆก็มาให้กำลังใจเธอเยอะมากครับ พร้อมกับบอกว่าจะรอติดตามผลงานและคอย support เนสกาแฟต่อไป